3 2 1 action
นี่ถ่ายแล้วเหรอ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดช่องอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้มาเดี๋ยวผมสกายดาร์ทีวีแล้วก็โทมัส ZE4301 นะครับ
ไม่ใช่ชื่อกู
วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาออกนอกสถานที่หนึ่งดูแม่น้ำโคตรสวยเลยดูดิ แม่น้ำกับเธออะไรสวยกว่ากันครับ
เธอครับ
แล้วเธอคนไหนครับ มีหลายคนนะครับ
อ๋อนั่นไม่ใช่ผมแน่นอนครับแต่เป็นคนที่ถือกล้องอยู่ครับมีหลายคนเหลือเกิน
อ้าวไอ้สัตว์รู้สึกว่าอยู่แต่ในสตูดิโอ สตูดิโอมันไม่ใช่สตูดิโอมันก็คือบ้านเราแหละเราอยู่ในบ้านบ่อยเหลือเกิน เราพาออกมานอกสถานที่นะครับ มานั่งคุย อะไรสักอย่าง โอ้ลมแรงว่ะ
ลมเข้าไมค์หมดแล้วหรือเปล่า
ลมเข้าไมค์ผมแต่ลมกับเธออะไรแรงอะไรร้อนแรงกว่ากันฮะ
ก็ต้องเป็นเธอครับ
โอ้เธออีกแล้วเหรอครับ
ใช่เฮ้ยเราจะขึ้นไปบนนั้นไหมถอดรองเท้าแล้วก็
ที่นั่งดีๆมีนะเราจะนั่งใต้นี่ครับ
อันนี้ดีสำหรับคุณนะครับคุณสกายดาร์
โอ้ตรงนี้ดีสุดแล้วครับ โอเคได้ที่แล้วครับ เป็นไงครับคุณโทมัสอากาศดีไหมครับ
ดีมากเลยครับผม
ครับ
อันนี้แสงเข้าไหม
โอ้แสงเข้าสวยมากฮะดูบรรยากาศรอบๆครับ สวยเหมือนเธอเลยนะครับ จริงๆนะฮะ
ใช่ครับใช่ อันนี้เราน่าจะถอดแมสได้ใช่ไหม
ถอดแมสได้ครับ โควิด -19 อิวอิว
เฮ้ยสรุปวันนี้เนี่ย
ตัวอย่าง
ใครเป็นพิธีกรหลักของช่องสกายดาร์
ก็ ไม่รู้ครับโอเคครับคุณโทมัส เรามานั่งกันนะครับ <sighs> โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดช่องมา กี่ปีวะ
ไม่รู้
ครับตอนนี้เราก็ มาเปิดช่องมาตั้งแต่ 2017 ตอนนี้ก็ 2020 เอ้ย 21 ดิ ตอนนี้เราก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก 2 คนนะครับ ที่จะร่วมถ่ายคลิปกับเราฮะคนแรกก็ พีรสิทธิ์บันโดครับ คนนี้ คนเดิมเพิ่มเติมคือ
เขาไม่เอา
ครับคนที่สองฮะเดี๋ยวมาอยู่ใกล้ๆดิ เดี๋ยวไมค์หล่นไมค์ยิ่งสั้น
โอเค ไม่สั้นจริง
ไมค์มันสั้นบอกแล้วบอกให้เอาไมค์มาก็ไม่เอามา
สวัสดีครับ ผมจะมาเป็นพิธีกรผู้ช่วยในช่องสกายดาร์นะครับ มาจากช่องโยนอยซีเฮดครับ เอาง่ายช่องตัวเองมีไม่ทำ
ใช่
แค่นี้แหละใจพูดอะไรวะเอ้ย
สมาชิกคนที่3
อันนี้เขายังไม่มานะ
ใช่ครับ พี่ตะวอน
แต่เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
เขายังมีชีวิตอยู่ครับ
ยังมีชีวิตอยู่นะฮะแต่กล้องยังไม่ตายนะ
ตากล้องยังไม่ตายครับเขาจะมาเป็นตากล้องหลักให้เราเห็นไหมคลิปที่แล้วที่เราถ่าย อุ้ยเหี้ยฝุ่นโอ้ย โอเควันนี้เราก็จะมาพูดแบบว่า ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่าเวลาทำคลิปมาเนี่ย ช่องเราก็ต้องแบบว่าพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงมาสังเกต คอนเทนต์เก่าๆของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบคอนเทนต์ค่อนข้างคอนเทนต์จับชาย คิดอะไรได้ก็ทำ ใช่ และซีซั่น3ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
เอ้า ไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรเลยหรือ
อ๋อก็ ไม่รู้ดิถ้าจะมุ่งหน้าแม่งฝุ่นนี้โอ้ย โอ้โห ดูฝุ่น ฝุ่นกับความรักที่ให้เธอเนี่ยเยอะพอๆกันเลยนะครับ จริงไหมครับคุณโทมัส
จริงครับแต่เขาไม่เคยให้คุณกลับเลยไม่ใช่เหรอครับ
<sighs> เดี๋ยวพูดถึงไหนแล้ววะ
เออนั่นนี่พูดอะไรวะ
เมื่อกี้พูด
ต้มจับฉ่ายอะต้มจับฉ่าย
อ๋อต้มจับฉ่ายครับต้มจับฉ่ายร้านยายนั้นอร่อยมากเลยฮะ
ไม่ คน <laughs> คนละต้มจับฉ่าย
อ๋อโอเค
เออซีซั่น3เนี่ยจะทำอะไรบ้าง
ซีซั่น3นะครับเราก็จะเน้น แบบว่า ฝุ่นนี่เยอะจังวะ
จะ
ฝุ่นนี้ก็
ได้พูดไหม
เราจะถ่ายเกี่ยวกับแบบว่า ชีวิตใน รั้วโรงเรียนนะครับกับ เราสามชายฉกรรจ์ใจเกเรนะครับ เราก็จะแบบว่าถ่ายคลิปแบบว่า อยู่โรงเรียนความเกรียนของเราอยู่ในระดับไหนประมาณเนี้ยเราก็จะถ่ายนู่นถ่ายนี่มั่วซั่ว แบบว่าแล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งเราก็จะเน้นไปทางดนตรีนะเพราะว่า ตอนเนี้ยเหมือนว่า ผมกับบาสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า มันเรียกว่าอะไรวะ มีไฟในการทำดนตรีนะครับเราก็จะเริ่มแบบว่า cover มีอะไร ลง ในช่องฮะ แล้วคุณโทมัสมีนโยบายอะไรนะครับ
ก็ไม่มีไม่รู้จะคิดอะไรเพราะคุณพูดไปหมดแล้ว
เออว่ะ โอเค แล้วก็ ลืม เมื่อกี้เป็นอะไรครับคุณโทมัส
เปล่าคอแห้งครับคอแห้งยังไม่ได้กินข้าว
อ๋ อครับโอเคงั้นเดี๋ยวถ่ายวิวต่อครับ ภายใต้ธรรมชาติที่ร่มเย็นนะคุณจะเห็น ผู้เฒ่าวัยชราคนหนึ่งนะกำลังมีความสุขบั้นปลายชีวิตของเขานะ เขาได้มานั่งปลงสังขารตัวเองอยู่ริมแม่น้ำนะ
ไม่ใช่แล้ว
โอเคคลิปนี้เราคงไม่มีอะไรแล้วเราจะพามาดู ธรรมชาติสวยๆงามๆนะครับที่ ชั่วชีวิตนี้อาจจะหาดูไม่ได้นะครับที่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวสวยขนาดนี้มันจะ เงียบ เงียบจริงๆเงียบมากๆเลย
แต่ก่อนไม่เงียบนะ
แต่ก่อนไม่เงียบ
ใช่แต่ก่อนดังมาก
ฮะ
ไม่มีมุกไม่มีมุก
อ๋อ
แบบว่าเสียงดังคนคึกคืนอะไรเงี้ย
เสียงดังคนคึกครื้น
เออถ้าถึง10,000 sub สกายดาจะไปล่าท้าผีตรงฝั่งนู้นนะโรงแรมร้าง
น่าสนใจไหม
<laughs>
น่าสนใจไหมโทมัส
หาเรื่องไม่เป็นเรื่องทำ
หาเรื่องไม่เป็นเรื่อง
มีอะไรจะพูดกับคนดูก่อนปิดคลิปมาถือกล้องให้
อ่ะถือให้ดิ โอเคครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับก็ เสื้อนี้นะครับหาซื้อได้ใน Lazada นะครับ ไม่เกี่ยว ก็คือ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ <laughs> เร็วจังวะโอเคก็อยากให้ท่านผู้ชม ติดตามผลงานของเรามากขึ้นนะเราเชื่อมั่นนะครับ promise ให้คำสัญ
เออแล้วก็บอกคนดูหน่อยเพราะว่า มันอุปกรณ์อะไรต่างๆมันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ถ้า ยังไงก็ แต่ว่ายังไงเดี๋ยว มันอยู่ในช่วงที่ยังไม่พร้อมเท่าไหร่อย่างเงี้ย เออต้องรอโทรศัพท์ใหม่อะไรมีบอกคนดูก่อนไหมว่าจะพร้อมช่วงไหนอะไรยังไง
ผมไม่ได้เสพผมทำอุปกรณ์ยาไอซ์ครับ
ไปปิดคลิปปิดคลิป